ห้าแนวคิดของคนที่สำเร็จที่แตกต่างจากคนทั่วไป ข้อที่หนึ่งคนที่สำเร็จโฟกัสที่วิธีแก้ปัญหาไม่โฟกัสที่ปัญหานะครับ หลายครั้งปัญหามันเกิดขึ้นคนก็จะบ่นว่าปัญหามันมีแต่ปัญหา ปัญหาน้ำไม่ไหลปัญหาไฟดับนะครับ แต่ไม่โฟกัสวิธีแก้ปัญหา เมื่อเราโฟกัสวิธีแก้ปัญหาทำไงครับ ไฟดับก็ดูสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ หาวิธีแก้นะครับ น้ำไม่ไหลเกิดจากอะไรนะครับ ปั๊มพังหรือเปล่าครับ หรือว่าไม่ได้จ่ายค่าน้ำนะฮะ ก็จะไปแก้ปัญหาที่ตรงปัญหา ก็จะสามารถ รันต่อไปได้ เจอปัญหา เขามองว่าปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องเกิดขึ้น เขาเลยดูที่วิธีแก้ปัญหา ส่วนข้อที่สองนะครับ รับผิดชอบร่วมกันนะครับ คนที่สำเร็จนะครับ มองปัญหาว่าเราต้องร่วมกันรับผิดชอบ ไม่ดึงตัวออกมาจากปัญหานะครับ แล้วก็เข้าไปสู้ไปไฟท์กับปัญหา ร่วมกันแก้ร่วมกันทำ สุดท้ายปัญหาก็จะแก้ได้ทำให้เขาประสบความสำเร็จนะ ส่วนข้อที่สามนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะครับ เพราะว่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับ มันก็จะผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะมอง โอกาสนะครับ มองว่าวันนี้ ทำเลย นะครับ แล้วก็ค่อยๆแก้ไป ไม่ผัดวันว่าไว้ทำพรุ่งนี้นะครับ ก็เลยวันพรุ่งนี้ไม่ได้มีในโลกนะครับ ก็เลยไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนข้อที่สี่นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จคิดว่าขีดจำกัดไม่มีจริงนะครับ ขีดจำกัด มันจะต้องเขาจะคิดอยู่เสมอว่าเขาจะต้องทำอะไรที่เกินขีดจำกัดเข้าไปนิดๆนิดๆนิดๆเมื่อเขาเกินขีดจำกัดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะอัพเวลขึ้นไปเรื่อยๆ พอเขาคิดว่าไม่มีขีดจำกัด เขาก็เลยทะลุขีดจำกัดได้นะครับ ส่วนข้อที่ข้อที่ห้านะครับ คนที่ประสบความสำเร็จคิดว่าความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จมองความผิดพลาดเนี่ย เป็นบันไดสู่ความสำเร็จ แล้วก็แก้ไขปัญหาของความผิดพลาด เขาก็จะก้าวผ่านความผิดพลาด แล้วไปสู่จุดหมายใหม่ จุดหมายปลายทางได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ และนี่คือ ห้า วิธี ห้า ความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ ลองคิดแบบคนประสบความสำเร็จครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอก ยินดีครับ